ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม THFYCH แล้วก็ Minecraft Ultimate Parkour EP ที่ 4 นะครับ ป้ายข้างหลังก็ แน่นอนอยู่แล้วครับว่า วันนี้ผมจะมาเล่น แมปลุงข้างบ้าน 3.0 นะครับ ก็มีคน request ขอผมมานะครับ ว่าให้ผมรีวิว เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอครับ นี่ครับ ก็แมปนี้ได้เล่นไปแล้วโดย shotgunkayTH นะครับ เดี๋ยวผมแนบลิงก์ทั้งคนสร้างแมปแล้วก็ shotgunke ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ไปเริ่มกันเลยครับ ความเดิมตอนที่แล้ว แหม ยินดีต้อนรับสู่แมปลุงข้างบ้าน 3.0 ก่อนที่จะเริ่มเกมขอให้อ่านกติกาก่อนนะครับ สตาร์ท เริ่มเกม ขอโทษด้วยครับที่ผมหายไปนานมาก ขอให้สนุกกับแมปนะครับ rule กติกา ห้ามทุบบล็อก เล่นในโหมด Adventure เท่านั้น ห้ามเปลี่ยน Survival เด็ดขาด ไม่งั้นจะเกิด บั๊ก ห้ามโกง ถ้าคุณกากด่านไหนก็โกงได้ ขอให้โชคดี good luck อันนี้อะไรเอ่ย เปิดดูก่อนเริ่มเกม เปิดดูครับ ว้าว diamond อันนี้ parkour note กระดาษเปล่าทำแห้วเลยไม่ได้ <laughs> ดูหน่อยดิ เลเวล 1โอ้ กระโดดธรรมดา ลูกสู่หันษาหนีออกจากถ้ำ ฆ่าไม่เลี้ยง Super TNT Run Hard Quest Memory เขาวงกตพันปี น้ำมันใช้เวลานานมาก หวานเย็น ทรมาน หวานเย็นแสนทรมาน Lord of Bow Hell Dungeon Hardcore อ๋อ มี spoil ในเรื่องใหม่ อีอี เดี๋ยว spoil ในเรื่องใหม่ก็ ที่ผมดูมานะครับ อยู่ในช่อง shotgunkayTH ครับ อันนี้อะไรเอ่ย ที่นี่คืออาณาจักร ชันเก สามารถเดินดูได้รอบอาณาจักรนี้เลย เริ่ม loading โอเค โอ้ แมป ลุง ข้าง บ้าน 3.0 อ๋อ rainbow rainbow ครับ get ready go what อะไรเอ่ย checkpoint ใช่ไหม อ๋อ แมปทำมาค่อนข้างดีนะครับเนี่ย เดี๋ยว
<laughs>
อ้าวโอ้เกือบผ่าน เอ้ยผ่านแล้วผ่านแล้ว มา ได้อยู่ ตรงนี้ ได้ นี่ล่ะ อือฮึกำลังมาแรง ฮึบ โอเค ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ต้องมีสมาธินิดหน่อย โอ้ เดี๋ยวนะเลเวล2อะไรนะ ลูกสูบหันษา โอ้ เออ ฮึบ เออได้มาแรงมาแรง จะตกไหมเนี่ย ว้าว ยังไม่ได้ เอ้ย ก็มาดิครับไม่กลัว ไป จุ๊บ เริ่มแม่นครับเริ่มแม่น อันนั้นอะไรเอ่ย ช่างมันกัน อ๋อ เดี๋ยวอย่างนี้ได้ไหม ไม่ขึ้นนะโอเค อ่าฮะ อือฮึ อือฮึ อือ ชึบ อือฮึ อือฮึ อ๋อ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  อือฮึ มา ไป ชึบ อือฮึ เข้าไปใกล้บล็อกสีดำ เอาให้คิดเลยนะ What โอเค เขาทำแล้ว อะไรเอ่ย อุปกรณ์สำหรับเหมือง คุณจำเป็นต้องมีเพชร9ก้อนเพื่อทำ diamond block ทำไมอ่ะ เก็บไว้ให้หมด
A few moments later.
ไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรแต่ทำไปก่อน
1 hour later.
มี diamond อีก1 30 มา ครับ diamond block กัน stick เก็บไว้ มาคัด กระดาษที่ทำให้อะไรไม่ได้ อือฮึ วาง อ๋อ โอ้ what the อุปกรณ์ ครบเว็บ มาทำไม ชิลใส่ไว้ตรงนี้ คุณต้องเอา button จากในกล่องในห้องคุมขังนักโทษมาวางตรง diamond block โอ้ Unbreaking ดาบมฤตยู เริ่มอ่านมั่ว ไหน button ตาย ไหน button อ้าว ได้แล้ว ได้แล้ว โว้ หากเล่นไม่ไหวกากให้กดปุ่มทางซ้ายนะครับ ข้ามไปตอนต่อไปกดปุ่มนี้ Reset button อ๋อ Reset ได้ครับ เอ้ย Yes ผ่าน Question and answer ปะ On. Are you ready? Ready. 3 2 1 go. อะไรเอ่ย คำถามหนึ่ง ใน Minecraft เวอร์ชัน 1.16.0 Beta มีไฟแบบใหม่ออกมา ขอถามว่าไฟแบบใหม่นั้นเรียกว่าอะไร Blue Fire Soul Fire Hell Fire ในฐานะ คนที่ชอบ 1.16 นะครับ Soul Fire คำถามที่สอง มีม็อบตัวใหม่อยู่ใน Nether ม็อบตัวนี้ชื่ออะไร Piglin ง่ายจัง มะเขือเทศมันเป็นผักหรือผลไม้ น้ำมะเขือเทศ มะเขือเทศเป็นผัก หาคำตอบไม่ได้ ผลไม้ <laughs> ไงเดีย ตอบไม่ได้ ลองผลไม้ เอ้า ผลไม้ครับ คำถามที่สี่ ลงข้างบ้านมีด่านทั้งหมดกี่ด่าน 10 ด่าน โอ้ย จะฆ่ารันตลอด3เวอร์ ใครคนที่จะฆ่ารันตลอด3เวอร์ เดี๋ยว อันนี้ ผมไม่เกี่ยวนะครับ บอกเลยผมไม่เกี่ยว อ้าว เอาอันกลางเหรอ อ่ะ อันกลางครับ ถามไฟนอล ถามว่า ชื่อเต็มของระบบตน อะ อะไร AI ความรักษาบัตรประชาชนสอบถามชื่อเต็มระบบตนชื่อ โอ้ Security น่าจะอันแรกครับอ๋อ ในกล่องนี้มีคนนำทางที่ไม่ค่อยแม่นยำ แล้วจะเอามาเพื่อ เกมที่สู่ประตู อ๋อเต็มแล้วครับ เข็มทิศอยู่ในกำลังนำทาง ระวังนะเข็มทิศนำทางมักนำทางตรงเกินไปอย่าใช้มันตลอดเดี๋ยวหลงทางอันนี้เลเวลอะไรเขาวงกตพันปี บอกเลยผมไม่รู้ทาง ไปทางไหนก็ไปไปก่อนละ ตัน ตรงนี้ ตัน โอ้ ตันไปทางขวาบ้าง ตัน ว่าปุ่มนี้4513อันนี้ โอ้ตรงนี้ตันอย่างเดียวครับ ทางนี้มีอะไรเอ่ยน่าจะตันนะ ไม่ตันแฮะ อันนี้ตัน อันนี้ก็ตัน อันนี้ตัน ตัน ทางนี้ผมมาแล้วนี่ตัน ผมมาแล้วครับผมมาแล้วทางนี้จำได้ โอ้4513เดี๋ยวนะเอ้าถ่ายคู่ what อันนี้ทางไปไหน มีหลายทางจังเลย ถือว่าแมปดีนะครับเนี่ย เขากดขนาดนี้ผมสร้างไม่ได้ ใช้ทางนี้เปล่า ใช้ทางนี้เปล่า มีสองปุ่มอันนี้ไปไหนเอ่ย นึกว่าไป ตัน ผมกำลังไปไหน What ทำไมเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาจริงเหรอ เดี๋ยว อย่าบอกนะว่า โอ้โห จะให้กระโดดอย่างนี้เลยเหรอ เนี่ย ฮะ
1 hour later.
ครีเอทีฟ บิน ไม่ใช่ Survival Adventure อ่ะ รู้สึกว่าเริ่มเล็กๆนะเนี่ย Checkpoint กดปุ่ม Are you ready? 3 2 1 go. Compound bow Infinite Prototype แทนที่ตรงนี้ อ๋อ ให้ยิงธนูครับ อะไรเนี่ย ไม่น่าได้ใช้แล้ว อือฮึ ง่าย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  easy ติด ติด เริ่มไม่ easy ละ ติดแงกอยู่ตรงนั้น โว้ เฮ้ย ผ่าน เลเวล 10 part 1/5 อะไรเอ่ย ปลากลัวง่ายๆ หรือเปล่า ง่ายไหม ไม่ง่าย ง่าย ง่ายไหม โอ้จะตาย ยังไม่กิน Enchant Apple ครับ <coughs> โอ้ย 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 โอ้ กินก่อน <coughs> ง่ายๆ <coughs> Staircase เอ้ย ถูกแล้วครับ ว้าว อะไรเนี่ย Checkpoint อันนี้ โอ้ย เอ้า ไม่ผ่าน <coughs> เดี๋ยว จริงๆผม มาเลยก็ได้นะครับเนี่ยแบบไม่เอาครับไม่โกงไม่โกง อะไรอ่ะ ระวัง skeleton danger danger ภาษาม แค่ skeleton จะไปกลัวอะไร งอเอา กำลังจะพูดว่าไม่โดนสักอัน โอ้โหโอ้ซอมบี้ แตก ลองตามทางนี้ดูสิ ไม่รอด โดนฝูงซอมบี้ลุม โอ้ซอมบี้ใส่เกาะนี่อะไร ตรงนี้ผ่านได้ไหม ชึบ อ้าวไม่ผ่าน โอ้แหลกมาก อือฮึ ก็มาสิครับอือฮึ มา staircase อันไหนแล้วเนี่ย checkpoint level 5เอ้ย เดี๋ยว อ๋อ ดาบนี้ดีครับ ใช้ดาบนี้ ชิวไหน ทิ้งนี่ก่อน เดี๋ยวใส่ชื่อไปที่ มา พร้อม เตรียมอาวุธให้พร้อมก่อน กดบัตเทิลเข้าใจ เข้าใจ <coughs> ข้าหลุด เจ้าคิดจะสู้ข้าหรือ มันซากศพเหมือนพวกที่อยู่ด้านขวา มาสิ ไม่กลัวหรอก โว้ติดเอฟเฟกต์ด้วย <coughs> อุ้ยอุ้ยจะตาย จะตาย หันหลังไม่ได้ กินกัน ว้าว โหดอยู่นะ โอ้ยแหลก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  กันกัน โอ้ ตั้งหลัก ตั้งหลัก วิ่ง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 แบบพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูน โอเค อุ้ยอุ้ย ถึงนี่เลยเหรอ เออ อย่างนี้ได้นะ โอ้ย โอ้ย ใช้นุยชีสแปมเหรอครับเนี่ย ไม่ตายสักทีเนี่ย โอ้ย นิ้วแข็ง นิ้วแข็ง จากที่ฟังนะครับ ผมใช้2นิ้ว เอ้ย แตก เย้ ชนะแล้ว ไวเหมือนกันนะเนี่ย 39 นาที ทางออก แปะ Thanks for playing MC Pro MC Pro ครับ ขอโทษนะครับที่หายไปนาน เพราะที่สอบเข้าม.4 เดี๋ยวเราครับเต็ม10ให้คะแนนแบบลุงประมาณ3.0เท่าไหร่ ผมให้10เลยครับ ดีมากเลยครับ แมปดีโคตรโคตรโคตรของโคตรดีครับ ขอบคุณที่เล่นจนจบสนุกไหมครับ สนุกมาก สปอยนิดนึง แมปลุงข้างบ้าน 4.0 จะเป็น dungeon แมปนี้มี10 ซีซั่น จะมีถึง 10.0 มีช่อง YouTube ให้ติดตามด้วยนะครับ YouTube MC Prop เดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ MC Prop ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ